เข้าใจไหม คือเทพดาชั้นสูงและพวกพรหมไม่ใช่มันไม่ขี้โลภพูดตรงๆนะเหล่านั้นขี้โลภไม่ใช่เล่นๆยกเว้นแต่พรหมผู้เป็นอนาคามีและพรหมผู้เป็นพระโสดาสกทาคาอยู่ในชั้นพรหมและเหล่าพระโสดาสกิทาคาอยู่ในสวรรค์ทั้งหกชั้นมีอยู่ท่านเหล่านั้น ไม่โลภไม่เอาเสียสละแท้แน่นอนแต่บรรดาเราทั้งหลายส่งบุญไปนี้มันจะไปเข้ากับพวกปุถุชนคนหนาพรหมที่เป็นปุถุชนมีมากมายมีมากจริงๆเทพดาผู้เป็นปุถุชนมีมากมายมีมากจริงๆถ้าหากเทวดาฟังอยู่เวลานี้โกรธแค้นข้า ว่าข้าพูดว่าพวกเจ้าขี้โลภมีอยู่มากมาย ก็ดักเอาฟ้าผ่าหัวข้าโดยไม่ต้องให้โดนผู้อื่นก็ได้ หากพวกเจ้าไม่ได้โลภจริง ข้าทำไมกล้าพูดไปหาเขา ข้ารู้จักเขาดี สัตว์เหล่านี้โลภบางครั้งก่อกวนมนุษย์อีกด้วยไม่ใช่เล่นแล้วพวกมิจฉาทิฏฐิบางครั้งก็เข้าก่อกวนพวกสัมมาทิฏฐิคอยยุนั่นแย่นี่ให้เทพดาฝ่ายรักษามนุษย์เข้าใจผิดแล้วก็ส่งสัญญาณเข้ามนุษย์แบบผิดๆแทนที่มันจะบอกให้พวกเราเข้าประพฤติปฏิบัติและภาวนามันไม่ได้บอกพวกเราให้เข้าเช่นนั้นมันส่งสัญญาณให้พวกเราอยากจะไปหาประกอบอบายมุขส่งสัญญาณให้พวกเราอยากจะหาประกอบในสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมนี้เป็นอยู่มีมากมายคิดดูสิว่าคนในกรุงเทพและปริมณฑลนี้มีอยู่ประมาณ30 ล้านคนแต่คนได้มาฟังเทศน์วันนี้มีกี่รายและผู้ได้เข้าสู่กระแสแห่งธรรมมีกี่รายพี่น้องทั้งหลายลองคิดดูแค่เอาปริมณฑลของเมืองหลวงนี้ไม่ใช่เล่นนะกระแสพวกยักษ์พวกนาคพวกคนธรรพ์กุมภัณฑ์มันส่งสัญญาณเข้าบีบพวกเราแต่เมื่ออาตมาถามเขาเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม เขาบอกว่าก็ญาติไม่ส่งสัญญาณบุญมาแก่พวกข้า พวกข้าได้รับไม่สมควรแก่เหตุการณ์บางครั้งเรียกพวกข้าไปตอนกลับพวกข้าต้องได้เดินตอนไปพวกข้าเหาะไปตอนกลับพวกข้าได้เดินกลับท่านคิดดูสิอาตมาถามว่าแล้วพวกเจ้าได้เดินกลับเพราะเหตุอันใดได้เหาะไปได้เพราะเหตุอันใดเขาบอกว่าบุญเก่ามีอยู่เล็กน้อยลงทุนว่าเหาะไปในคืนนี้กลับมาเราจะต้องได้เหาะมาอย่างรวดเร็วเพราะพลังบุญเทพดาที่สถิตบ้านสถิตเรือนสถิตภูเขาสถิตตามป่าสถิตตามแม่น้ำสถิตอยู่ในสถานที่ต่างๆที่ต่ำๆคือใต้เมฆลงมาเขาเหล่านี้เคลื่อนที่ไม่ได้สะดวกนักจริงอย่างอาตมาพูดมานี้แน่นอน และทีนี้เมื่อถามเขาแล้วเขาให้ข้อคิดว่าเมื่อข้าไปเหาะไป แล้วไปถึงเขาทำบุญจนเสร็จก็ไม่เห็นอะไรมาปรากฏอยู่ต่อหน้า จึงไม่ได้อะไร ลงทุนเหาะไปกะว่าไปประมาณ100 กิโล200 กิโลหรือ1,000 กิโลเมื่อไปถึงแล้ว หมดบุญกะว่าจะไปเอากำไรข้างหน้าแล้วเหาะคืนมาขาดทุน เขาไม่ให้ เขาให้บอกว่าขอจงถึงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ใหญ่ที่ยืนขวางหน้าอยู่ อธิษฐานรับเอาหมด นี่คือคำแจ้งข่าวจากเขาเหล่านั้น ทีนี้ญาติที่เป็นญาติของพวกเราอยู่ใกล้ๆบ้านเราเรือนเรา เมื่อจะเข้าไปบ้านเรา ก็ยากที่จะเข้าไปใกล้ในกระแสที่ทำบุญและอุทิศนั้นๆฉะนั้นอาตมาที่ลงมาวันนี้อันตัวข้าลงมาก็เพื่อสัตว์เหล่านั้นด้วยมนุษย์นี้ยังมีเสื้อผ้านุ่งจนขนาดไหนยังมีแจกให้กัน แต่สัตว์เหล่านั้นถ้าไม่มีแล้วมันแจกให้กันไม่ได้ เทวดาบางเหล่าไปหาอาตมา แล้วบอกว่า ให้ท่าน รับสิ่งของพวกข้าด้วยพรุ่งนี้เช้าเมื่อมีคนเอาผ้ามาถวายผ้านั้นจงให้เป็นของพวกข้าท่านจงบอกญาติพวกข้าด้วยเถิด อาตมาบอกว่าแล้วจะให้ข้าทำเช่นใด เมื่อเขาเอาของมาถวายท่านบอกด้วยว่าให้อุทิศแก่ญาติที่เป็นเปรต มีเท่าไหร่ มีมากมายที่เดินตามหลังพวกข้ามาก็ยังมีแต่ที่มาถึงแล้วนี่ประมาณ 20,000 คิดดูสิญาติของคนคนเดียว ผ้าทิพย์ที่จะเกิดขึ้นนั้นเกิดจากผ้าชุดเดียวเท่านั้น ครบเหลือล้นใน 20,000 ดวงใจเปรตเหลือล้นในภูมิเปรตทั้ง 20,000 คิดดูสิ ฉะนั้นอาตมาจึงอยากจะขอร้องทุกท่านว่า มาในวันนี้เมื่อพรุ่งนี้เช้าพวกท่านได้ถวายทานหรือคืนนี้ได้ถวายทานขณะที่ถวายนั้นให้อุทิศทันทีว่าทานนี้ให้ถึงแก่เปรตที่อยู่ในบริเวณวัดนี้ทานนี้ให้ถึงแก่ผีที่อยู่ในบริเวณวัดนี้ทานนี้ให้ถึงแก่ยักษ์นาคครุฑที่อยู่ในบริเวณวัดนี้ทานนี้ให้ถึงแก่พวกคนธรรพ์ที่อยู่ในบริเวณวัดนี้ทั้งภูมิต่ำภูมิสูงที่อยู่ในบริเวณวัดนี้ดังข้ากล่าวนามมานี้จงได้รับส่วนบุญนี้เถิดสามารถจะจำได้ไหม ง่ายๆไล่ตั้งแต่ยักษ์มา ยักษ์คนธรรพ์กุมภัณฑ์นาคเปรตผีปีศาจเจ็ดภูมิถ้าพวกท่านอุทิศได้ถูกต้องพวกท่านจะมีผู้ติดตามรักษาและดูแล ติดตามพวกท่านไปทุกสถานที่ หากเขาได้ตามรักษาท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นจะถึงความเจริญและมีกิจการดียาวนานตลอดกาล ดังคำที่พระองค์สั่งสอนชาวเมืองปาตลีบุตรเอาไว้ ว่ายัสมิงปเรเสกเปติวาตั้งปฏิปจาติโยแต่นี่เป็นภาษาแขกประเทศอินเดียไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นอาตมาจะพูดไทยให้พวกเราฟังให้เข้าใจและข้าขอเรียนต่อบรรดาภิกษุทั้งหลายอีกด้วยว่า บทนี้ยังใช้ได้ผลอยู่ทุกวันนี้ยังใช้ได้ประโยชน์อยู่ทุกวันนี้ยังทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นได้แก่บรรดาพวกเราเหล่าท่านทั้งหลายทั้งเหล่าเปรตผีปีศาจอสูรกุมภัณฑ์คนทันและนาคเหล่านี้อยู่ใกล้พวกเรามากทีเดียวและเทวดาประจำบ้านนายเวรที่ตามก่อกวนพวกเราสัตว์เหล่านี้แหละควรที่จะแก้ไขก่อนอาตมาจึงบอกว่าถ้าเช่นนั้นคืนนี้จะพูดเรื่องเจ้า พูดเรื่องพวกเจ้านี่แหละให้มากที่สุด เมื่อนอนอยู่ในห้องนั้นก็มีโผล่จากข้างฝาเข้าไปแล้วบอกว่าท่านจะพูดเรื่องพวงข้าวันนี้ใช่ไหมใช่ ข้าจะพูดเรื่องพวกเจ้า แต่พวกเจ้าจะต้องจัดระเบียบฟังธรรมให้ดีไม่ใช่ข้ากำลังพูดอยู่แล้วให้ฝนตกลงมาอย่างรุนแรงให้ฟ้าผ่าลงมาในบริเวณอย่างรุนแรงมันก็ตายที่คนฟังธรรมจะไปทำอะไรได้ ฉะนั้นอาตมาจึงบอกว่าถ้าอยากทำก็แสดงแค่พอให้คนรู้จัก อย่าทำจนถึงขั้นรุนแรงว่าพวกเจ้ามีอยู่มากมายข้าจะพูดเรื่องพวกเจ้า สัญญาเมื่อสักครู่นี้ เดินมานี่ ขี่รถคุณเกรียงไกรมานี่ก็บอกตามถนนมาเรื่อยว่าข้าพูดแน่นอน ข้าจะพูดแน่นอนเมื่อข้าให้สัญญากับเขาแล้ว ข้าจะไม่พูดเรื่องเขา ถือว่าผิดสัญญาใช่ไหม ข้าจึงพูดหากผิดใจต่อท่านผู้ใดไม่เชื่อเรื่องสิ่งเหล่านี้ ก็ขออภัยด้วยเพราะการแสดงแห่งอาตมาอาจจะต่างจากอาจารย์อื่นและอาจจะต่างจากครูอาจารย์ทั้งหลายในแผ่นดินในขณะนี้และยุคนี้ก็ว่าได้ แต่บางคนว่าเป็นยุคอาตมาความจริงไม่ใช่ มันเป็นยุคของพวกเราทุกท่าน ที่เกิดมาร่วมโลกกัน ขณะนี้เวลานี้ถ้าพวกเรารู้จักอุทิศสัญญาณบุญออกสู่เขาดังว่า สัญญาณที่บีบคั้นพี่น้องทั้งหลายจะไม่เกิดขึ้นเป็นจริงมีจริง เคยรู้จักมามากมายอาตมาเคยเห็นเปรตที่เป็นตัวเปื้อนๆเปื่อยๆแขนข้างหนึ่งมีกระดูกแขนข้างหนึ่งมีเนื้อเล็กน้อยขาสองข้างใหญ่เท่ากับขาช้างเดินไปมามีน้ำเหลืองตกอยู่เป็นประจำอาตมาถามว่าท่านเป็นผู้ใดเขาตอบว่าเคยเป็นญาติกับข้า อาตมาเคยเป็นญาติกับท่านอาจารย์อาตมาก็บอกว่าถ้าเคยเป็นญาติเข้าสิงอยู่ในเสานั้น แล้วเราจะไปหาสิ่งของมาถวายพระเพื่อท่าน อาตมาก็ไปจัดสิ่งของออกมาแล้วก็แจ้งต่อภิกษุทั้งหลายภายในวัดว่าของนี้ขอให้เป็นสิทธิแก่กับผมผู้เดียว ท่านผู้ใดเห็นชอบจงนิ่งท่านผู้ใดไม่เห็นชอบจงพูด ขอ